โอเค มาอยู่กับด่าน drop อันต่อไปของอีเวนต์ collabo กับFate Arcane นะ ก็ด่านนี้เราจะเจอศัตรูเป็นไรเดอร์ drop ของดีที่สุดก็คือเขาเรียกไอ้มงกุฎดอกไม้อะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าด่านนี้จะใช้ปาร์ตี้อะไรนะ จริงๆก็แทบจะเหมือนอันแรก ด่านแรกเลยก็คือผมปรับมาเป็น CE 4ดาวแทน ก็หยิบทามาโมะไปเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตี้แทบจะเป็นตี้เดิมเลย โอเค ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น CE ดาว4ดาวเยอะๆนะ โอเค ก็จะใช้เป็นอาราสตัวหนึ่งนะ ก็ใส่โจรเมามา โจรเมามันจะให้เกรดเริ่มต้นที่ 50% นะ แต่ว่าอาราสอ่ะผมอัพ Append Skill ไป ก็คือมี Append Skill ของอันนี้อยู่ที่จะให้เกรดเริ่มต้นอีก 20% ก็เลยทำให้กด skill อาราสได้เลยนะ แล้วก็แน่นอนเป็นแม่เทียแมทนะ บวกด้วย CE Event ที่จะให้ damage เพิ่มถึง 200% แล้วก็ให้เกรดเริ่มต้นที่ 50% ด้วย ซึ่งแม่เทียแมทมันมี skill ชาร์จเกรดด้วยตัวเองนะ แล้วก็เป็น double ทามาโมะนะ แล้วก็ใส่ไปเป็น 2 ตัวอยากเอามาเพิ่มบอลก็คือตัวของคูฮูลินเซเบอร์นะ กับตัวของบีสเนโรโอเค ก็ตี้น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ชุดผมใส่ไม่อยากใช้ชุดสลัมนะ ก็เลยใส่มาเป็นชุดมิโกะแทน เพื่อจะเอามา Farm เวลด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกันในด่านโอเค ศัตรูที่เราจะเจอเป็นไรเดอร์นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร เอาอารัสกดไปก่อนนะ จากนั้นกดทุก skill ของเทียแมทก็คือเติมเกจ buff ดาบนะ แล้วก็ เร่งโฮกุเพื่อให้อารัสยิงโฮกุ ให้มี damage ประสิทธิภาพสูงขึ้นนะ ซึ่งจริงๆไม่กดก็ได้นะ ตายเหมือนกัน แต่กดไปก็จะ confirm การการันตีการตายได้มากกว่าเฉยๆทีนี้ wave 2เราก็จะไม่ต้องกด skill ของเทียแมทนะ เพราะเรากดไปตั้งแต่อันแรกละ แล้วก็กด buff ของทาโมโมะอย่างเดียวก็คือ buff Buster นะ จากนั้นก็
勝ちましょう。
โฮกุไปเลย
暗い暗い海の底に踏み越えていきなさい。
ตาย <laughs> Wave 3ก็จะเจอศัตรูเป็นหนวดดำนะ ก็เราจะได้ skill เนี้ยรีเกตกลับมาทันพอดี จะได้กด buff เพิ่ม damage โฮกุอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวกด skill เนี้ยของหมูก็จะได้อีกครั้งหนึ่งก็กดอีกนะ แล้วก็กดให้เกตอีกก็จะได้ skill นี้กลับมาอีก กดอีก แล้วก็ buff ดาบนะ buff โฮกุ buff อันนี้ โอเค แล้วก็โฮกุเลย เพราะว่าถ้างั้นนะถ้าเรากด skill แม่ทุกอันอะ3ตั้งแต่ turn แรกอะเราจะรีเกตกลับมาทันใน wave สุดท้ายพอดีนะ เพื่อเป็น trick สำหรับแบบคนอยากจะ boost damage ให้มันเวอร์ๆนะ ซึ่งจริงๆมันตายเลย <laughs> เนี่ยเพิ่มมาเกือบ 500,000
仕事とはいえ、
เยอะมาก
私も女ですので、実利、成績、そして趣味を優先で楽しませていただきましたわ。
โอเค ก็จะเห็นว่ามัน drop ตัวของ หมวกใบไม้เยอะนะ ที่สุดในด่าน โอเค ด่านนี้ก็น่าจะประมาณนี้